สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพาชมรถ 6 ล้อยาง 9 ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ HINO รุ่น FF 177 168 แรงม้ารถห้างแท้ครับ เดิมเป็นรถช่วงยาว7เมตร20ครับล้นช่วง ยังไม่ได้เขียนแบบครับ ขายตามสภาพราคานี้ ช่วงล้อ3เมตร30 ช่วงวางกระบะ3เมตร80 เหมาะวางดัม5คิวครับ รถเครื่องเป็นเครื่อง EH 700 168 แรง พวงมาลัย power แอร์เย็นครับ รถบางเดิมครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถไปใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 199,000 บาท 199,000 บาท ขายตามสภาพราคานี้เลยครับ หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 นัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ